สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนคลองบางแก้ว นะครับ ในวันนี้พบกันในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นะครับ สอนโดยครูอติเทพวงษ์จำปาเช่นเคย ในวันนี้นะครับเรายังอยู่กันในหน่วยที่สี่ คือเรื่องวัสดุรอบตัวเรา นะครับ โดยในชั่วโมงคลิปก่อนๆหน้านี้เราเรียนในเรื่องวัสดุที่สามารถดูดซับน้ำได้ นะครับ วัสดุนะครับหมายถึงสิ่งของที่ได้จากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น นะครับ ซึ่งอาจนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่นขวดพลาสติก ริบบิ้นนะครับ ลวดเปลือกหอย ก้อนหิน กล่องนม เศษไม้ เศษเหล็ก กล่องกระดาษ เป็นต้น ในวันนี้นะครับ เรื่องหลักๆของเราที่จะมาคุยกันคือเรื่องการเลือกใช้วัสดุ นะครับ จากคุณสมบัติของวัสดุ การเลือกใช้วัสดุจากคุณสมบัติของวัสดุนะครับ คุณสมบัติของวัสดุคืออะไร นะครับ วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติต่างกันนะครับ เช่นความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การดูดซับน้ำ ในการเลือกวัสดุมาทำเป็นวัตถุเนี่ยจำเป็นจะต้องพิจารณาถึงคุณสมบัติของวัสดุก่อน นะครับ ว่าเราอยากจะสร้างอะไรขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถนำวัสดุมาใช้งานได้ตรงตามวัตถุประสงค์ หรือความต้องการของเรา นะครับ จึงทำให้เราเนี่ยได้วัตถุที่มีคุณภาพมีความเหมาะสมและปลอดภัยต่อการใช้งาน นะครับ โดยวัสดุต่างๆนะครับ มีหลายชนิด นะครับ ดังนี้เลย หนึ่ง นะครับ ไม้ คุณสมบัติของไม้เนี่ยนะครับ ที่เห็นเลยคือมีความแข็งแรงทนทาน นะครับ รูปร่างคงตัวนะครับ ไม่สามารถยืดได้และหดได้ นะครับ และก็ไม่เป็นสนิม นะครับ โดยไม้เนี่ยนะครับตัวอย่างการนำมาใช้เป็นประโยชน์นำมาใช้ประโยชน์นะครับก็คือหลักๆเลยคือการใช้ในการก่อสร้าง นะครับอาคารบ้านเรือน นะครับหรือทำเครื่องเรือนเช่นโต๊ะไม้เก้าอี้ไม้เป็นต้นนะครับแต่มีหลายๆอย่างมากๆนะครับที่เอาไม้เนี่ยมาทำให้เป็นประโยชน์ วัสดุต่อไปคือโลหะหรือเหล็ก นะครับโลหะนะครับ โลหะเนี่ยคุณสมบัติของโลหะเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานนะครับนำความร้อนนะครับและนำไฟฟ้า อย่างเช่นถ้าเราลน ไฟใส่เหล็กเนี่ยแล้วเรามาจับเหล็กเนี่ยเหล็กก็จะร้อนไปด้วย นะครับและสามารถนำมาหลอมให้เป็นรูปทรงตามที่ต้องการได้หมดเลย นะครับด้วยการ หลอมละลายกับความร้อน นะครับตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์ นะครับ หลายอย่างมากๆที่ใช้เหล็กทำนะครับบนโลกใบนี้นะครับแต่ยกตัวอย่างมาเช่นทำเครื่องครัว เช่นหม้อช้อนส้อมกระทะตะหลิว หลายอย่างนะครับ หรือทำเครื่องมือช่างเช่นน็อตตะปู นะครับและรวมไปถึงการเป็น โครงเหล็กสร้างบ้านสร้างอะไรก็เป็นโลหะนะครับ สามก็คือยาง นะครับยางวัสดุคุณสมบัติของยาง นะครับก็คือมีความยืดหยุ่นสูงนะครับไม่ดูดซับน้ำกันน้ำได้ดี นะครับมีความเหนียวและทนต่อแรงดึง นะครับตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์ของของยางก็คือการทำยางรถยนต์ นะครับทำยางรัดของหรือถุงมือยาง นะครับโดยยางต่างๆเนี่ยนะครับก็จะสกัดมาจากน้ำยางพารา นะครับ ต่อไป นะครับผ้าเราเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วเรื่องผ้า นะครับคุณสมบัติของผ้าก็คือมีความอ่อนนุ่ม มีน้ำหนักเบานะครับดูดซับน้ำได้ดีนะครับและไม่กันน้ำ ไม่นำความร้อนและไฟฟ้าด้วย นะครับ ตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์ของผ้าก็คือทำเครื่องนุ่มห่มต่างๆนะครับที่เราสวมใส่ทุกๆวันนะครับเป็นของจำเป็นก็คือเสื้อกางเกง กระโปรง นะครับ หรือทำเครื่องใช้นะครับเช่นหมอนผ้าห่มนะครับผ้าเช็ดตัวนะครับ ผ้าเช็ดรถต่างๆนะครับ ประโยชน์หลากหลายมากนะครับของผ้า ต่อไปนะครับกระดาษวัสดุก็คือกระดาษ กระดาษนะครับคุณสมบัติของวัสดุก็คือฉีกขาดได้ง่ายมีน้ำหนักเบานะครับดูดซับน้ำได้นะครับพับเปลี่ยนรูปทรงได้ นะครับ โดยกระดาษเนี่ยสามารถนำไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างเช่นทำสมุด หนังสือ นะครับธนบัตรทำกล่องกระดาษหรือว่าทำกระดาษทิชชู่แล้วก็มีเยอะแยะมากมายนะครับนี่เป็นแค่ยกตัวอย่างนะครับ วัสดุต่อไปก็คือแก้ว นะครับ คุณสมบัติของแก้ว นะก็คือมีความแข็งแรงแต่เปราะบางและแตกง่าย นะครับไม่ดูดซับน้ำนะครับ กันน้ำได้ ทนต่อความร้อนนะครับ และมีความโปร่งใส นะครับ ตัวอย่างนะครับ การนำไปใช้ประโยชน์ก็คือเอาแก้วไปทำภาชนะต่างๆ เช่นถ้วยขวดแก้วน้ำ หรือทำเครื่องใช้ก็เช่นหลอดไฟ นะครับ มากมายหลายอย่างนะครับ ประโยชน์คุณสมบัติของวัสดุของแก้วนี้ ต่อไป พลาสติก นะครับ คุณสมบัติของพลาสติกนะครับ ก็คือมีน้ำหนักเบานะครับทำสีสันได้ง่าย ไม่ดูดซับน้ำกันน้ำได้นะครับ ไม่ทนต่อความร้อนสูงๆนะครับ และไม่นำความร้อนและไฟฟ้า นะครับ โดยการตัวอย่างการนำพลาสติกไปใช้ประโยชน์ก็คือทำเครื่องใช้เช่นโต๊ะ เก้าอี้พลาสติก กระมังถุงพลาสติก นะครับ ขวดน้ำนะครับ หรือว่าทำของเล่นเด็กก็ได้ นะครับ ต่อไปนะครับ วัสดุอย่างสุดท้ายนะครับ คือหิน คุณสมบัติของหินเนี่ยก็คือมีน้ำหนัก หนักถึงหนักมากๆนะครับ มีความแข็งแรงทนทานมากๆนะครับ ไม่ยืดหยุ่นและไม่กันน้ำ นะครับ ทนต่อความร้อนและไม่นำไฟฟ้า นะครับ ตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ก็คือการทำเครื่องใช้เช่นโต๊ะ หินอ่อน โต๊ะเก้าอี้นะครับ ครก นะครับ หรือทำเครื่องประดับต่างๆนะครับ หรือเอาไปแกะสลัก นะครับ เป็นของตกแต่ง นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ การเลือกใช้วัสดุจากคุณสมบัติของวัสดุต่างๆนะครับ ซึ่งครูอธิบายไปแล้วใครยังไม่เข้าใจไปย้อนดูได้ ย้อนดูย้อนฟังได้ นะครับ มีหลายอย่างมากๆนะครับ โดยการบ้านของเราในวันนี้นะครับ คือให้นักเรียนวาดภาพระบายสี นะครับ สิ่งของอุปกรณ์นะครับ ที่ทำมาจากวัสดุดังนี้ นะครับ ก็คือทำมาอะไรบ้างที่ทำมาจากไม้ โลหะ แก้ว และพลาสติก มาแค่คนละหนึ่งภาพก็พอ นะครับ อย่างตัวอย่างงานนะครับ วาดใส่กระดาษหรือสมุด นะครับ แบ่งไว้เลยสี่ช่อง นะครับ ช่องที่หนึ่ง วัสดุที่ทำจากไม้อะไรบ้างนักเรียนก็วาดไปนะครับ วัสดุที่ทำจากโลหะ นะครับ ก็วาดลงไป วัสดุที่ทำจากพลาสติก วัสดุที่ทำจากแก้ว นักเรียนก็วาดไปเลยทีละช่องนะครับ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ นะครับ ถ่ายภาพ นะครับ แล้วก็ส่งลงในอัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ นะครับ ที่ครูสร้างไว้ให้ นะครับ จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย